เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะ การประกวดนางงามที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกันเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเรื่องราวของเวทีการประกวด Miss Planet International ปี 2024 ที่ผ่านมานี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะ วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลจนถึงรอบตัดสินกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม ส่วนสาวงามค่ะที่คว้ามงกุฎจากเวทีนี้ไปครองเนี่ยก็เรียกได้ว่าสร้างความประหลาดใจไปอีกค่ะ เมื่อนางงามจาก UAE นะคะหรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยืนจับมือกับนางงามจากอินโดนีเซียค่ะคุณผู้ชม ซึ่งผู้ที่ชนะในการประกวดนะคะ ก็ตกเป็นของ Miss UAE นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใด ๆ แล้วนะคะ งานนี้เนี่ยก็เกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อทางด้านของพิธีกรค่ะ ประกาศว่า Miss อินโดนีเซียก็ได้มงเช่นกัน สรุปแล้วเนี่ยนะคะก็ได้ตำแหน่งอันดับหนึ่งมงลงไป 2 คนเลยสิคะคุณผู้ชม ส่วนทางด้านดินสอสีพนิดานะคะ ตัวแทนของประเทศไทย ก็สามารถคว้ารองอันดับ 2 Miss Planet International ปี 2024 ไปครองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศผลเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าแฟนๆนางงามกันเยอะแยะมากมายกันเลยละค่ะ พร้อมถึงข่าวลือต่างๆนะคะ ถึงสาเหตุที่ในปีนี้เนี่ยนะคะ Miss Planet International ปี 2024 มีถึง 2 คนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมคะทางด้านของเพจ Miss Planet International ค่ะ ก็ได้ไร้ล่องรอยของ Miss UAE ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Planet International อีก 1 คนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็เหลือไว้เพียงนางงามจากอินโดนีเซียนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะที่ได้มีการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่างๆนะคะ หลังจากที่ได้รับรางวัลไปแล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าให้มงเนี่ยหวังเกาะกระแสหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆเนี่ย Miss UAE ก็ได้กลับประเทศตัวเองไปแล้วนั่นเองค่ะ เหลือแค่นางงามจากประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง ซึ่งก็ถือได้ว่านะคะเป็นอีกหนึ่งเวทีเลยค่ะ ที่ชาวเน็ตก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่เริ่มการประกวดเลยก็ว่าได้แหละค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่ป้ายไวนิลต้อนรับนางงามนะคะ รวมถึงเรื่องราวของในกองประกวดนั่นเองค่ะ ที่นางงามเนี่ยเกิดความขัดแย้งกัน จนมีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ นางงามจากประเทศออสเตรีย ก็ได้มีการถอนตัวจากการประกวดค่ะ รวมไปถึงนางงามนะคะ จากประเทศกัมพูชาเองด้วยค่ะ คุณผู้ชมที่ประกาศถอนตัวนะคะ จากการประกวดก่อนรอบ final ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมคะซึ่งก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนางงามนะคะ ต่างก็งงไปตามๆกันเลยก็ว่าได้เลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับเวทีการประกวด Miss Planet International นะคะ เวทีการประกวดนางงามสัญชาติกัมพูชานั่นเองค่ะ คุณผู้ชม โอ้โห งานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปทางด้านของ Miss UAE นะคะ จะเดินทางกลับประเทศของเจ้าตัวเอง เพราะว่ามีเหตุอะไรหรือเปล่านะคะ งานนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีละค่ะ